ไม้บนระบือซอยซีครับ ทางเขาไม้ครับ ประมาณนี้ครับผม มาเบิ้งครับ ไม้สิแตกว่าครับผม โอเคครับผม ดูเรื่องพักตบพวกเขาไปเขาฟังคุณนะครับ โอเค
เรื่องมึง พามึงเข้ามา
เขาท่าพระจันทร์
พาอาจารย์มึง
เอ้ย
อันเนี้ย
ลงเบ็ดแล้วครับผม อุปสรรค <laughs> โอ้ อาญะสิน แมน เดี๋ยวเบ็ดขึ้นครับไม่แรก เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ
ใส่แว่น
มาแล้วครับ ประมาณแต้มประมาณที่3ที่4นะครับทายบ่ท่านครับผม กำลังเปลี่ยนเงียเบ็ดอยู่ <laughs> อ้าวมันๆครับผม
ปากสีกเลยมู วัดแห้งป่านนี่ เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว รอดูจะปลาอะไรรอดู หนักบ่ โกกน้อย น้อยซ้ำใด ลองดู มาไป เยินมาเยินมา วี
โยก
โยกโอ้ยใส่งามๆนี่ใส่งามนี่ ตะโกรกครับใส่สวยๆครับโอเค
ไม่แล้วครับไม่ตะโกครับผม ยก โอ้สวิงบ่มีเด้อครับพี่น้อง
บ่มีเป็นซี่ละ
อื้อ
กำลังเขาเลี้ยงกำลังเขา
มาครับ มันๆครับผม ไป
แปดบ่มีเดือ
เบิ่งใส่ดู โอ้ กำลังดีครับผม ไปรุ่นกันต่อครับผม มาครับ ตามๆกันมาครับผม
มันของตอน ตอนแล้ว
ของ เอาอีกแล้ว กินข้าวปลาครับ ง่ายๆครับผม ส้มตำปิ้งไก่
ของกูกัน กูกลับขึ้นไปซื้อมันร้านมื้อเช้านี่
มากินข้าวน้ำกันครับผม ข้าวเที่ยง
ว่ากู ขี่ขึ้นไปซื้อดันนึงว่าพุ่นน่ะร้านที่กูจอดถามมื้อเช้านี่
บัวหวานสด นะครับ น้ำลงครับ มื้อเช้ายังอยู่ขนาดนี้อยู่ครับเพียงกับขอบนี้พอดี ตอนนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นหัวนำขึ้นครับผม
ได้อย่างกิ้งดอกเดียว
รอบบ่ายครับผมน้ำลง
รอฝ่ามือ รอฝ่ามือเลย
ก็ยังเอาอยู่ครับ กำมัง งามๆครับ
วืด หนึ่งสายวืดมาแล้วสายวืดมาแล้ว มันจะคือตัวอะไรมันจะตัวอะไร หมุนมาซ้ายหมุนมาบอ พอดีกำลังพอดี ไงซ้ำได้ซ้ายเป็นจะได้ลงด้วยต้มเปียวบอ โอ้ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยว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 มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว เกือบ บอกว่าจะฟ้า นี่ครับใส
ตัวหนึ่งแต้มสวยๆครับผม โอ้โห
ใสใหญ่ครับใสใหญ่
มีโลครึ่งครับตัวนี้ ไปโล มันๆครับ เป็นไงมื้อนี้ ผลประกอบการโอ้
พอได้ปนอยู่
โทฟี่ครับ
จักแต้ม ตะโกกหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้ม ตะโกก
จักหาง
ห้าแต้ม หางหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดหางงี้ แปดเก้าหางน้อย
โอเคครับผม พอได้เฮ็ดกับข้าวแลงครับ